คำปฏิญญาโรงเรียนสุจริต คณะครูบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนของโรงเรียนด่านแม่ละเมาวิทยาคม ขอให้คำมั่นสัญญา ต่อพันธกรณี ในการต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ ด้วยการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนสุจริต ดังนี้ หนึ่ง เราจะร่วมกันป้องกัน
เราจะร่วมกันป้องกัน
และต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ
และต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ
สอง เราจะปลูกฝังค่านิยม
เราจะปลูกฝังค่านิยม
ความซื่อสัตย์สุจริต
ความซื่อสัตย์สุจริต
ระหว่างโรงเรียนและชุมชน
ระหว่างโรงเรียนและชุมชน
สาม เราจะสร้างเครือข่ายความซื่อสัตย์สุจริต
เราจะสร้างเครือข่ายความซื่อสัตย์สุจริต
ระหว่างโรงเรียน และชุมชน ให้เป็นรูปธรรม
ให้เป็นรูปธรรม
และมีความยั่งยืน
และมีความยั่งยืน
ทั้งหมดนี้
ทั้งหมดนี้
เพื่อดำรงชาติไทย
เพื่อดำรงชาติไทย
ให้สถิตเสถียรสถาพร
ให้สถิตเสถียรสถาพร
ตลอดจิรัติกาล
ตลอดจิรัติกาล